สวัสดีสมาชิก THTWEB นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น ส่วนของการตั้งค่าเว็บ ทั่วไปนะครับ ทั่วไปในที่นี้ก็จะหมายถึง อย่างตัวอย่างนี่คือภาพพื้นหลังของเว็บไซต์นะครับอันอย่างปัจจุบันเนี่ยภาพพื้นหลังตัวนี้จะเป็นสีขาว ทั้งซ้ายขวาเลย หรือการกำหนดรูปแบบของ template นะครับว่าจะใช้ลักษณะของ template สำเร็จรูปหรือจะใช้เป็นลักษณะของ My Template ที่จะแก้ไขได้เอง พวกรูปแบบสีตัวอักษรสี ที่อยู่ภายในเว็บไซต์นะครับก็จะอยู่ในหมวดนี้เช่นกันนะครับ ก็ เข้าไปตั้งค่ากันเลยนะครับ ให้เข้าที่ หลังจากชื่อ address ให้พิมพ์ slash ด้วยเลข2 4ตัวนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบ Webmaster จากนั้นกรอก password ลงไป เมื่อเข้ามาสู่ในหน้าหลักได้แล้วนะครับก็ให้คลิกที่เมนูบาร์บนสุดนะครับ 1.3.4 ตั้งค่าเริ่มต้นเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ เมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับ เริ่มที่ข้อแรกเลย ข้อนี้จะสำคัญมากนะครับเพราะว่า เป็นการปิดเปิดระบบเว็บไซต์นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยถ้าตั้งเป็น yes ก็คือ บุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมเว็บได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งเป็น no ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า เว็บเนี่ยจะขึ้นเป็น ลักษณะของหน้าเว็บปรับปรุงนะครับจะขึ้นเป็น under construction แล้วก็ไม่สามารถคลิกไปหน้าไหนเลยแต่ถ้าเกิดตั้งเป็น yes member เนี่ย เมื่อเข้ามาที่ชื่อเว็บไซต์แล้วก็ต้องกรอก user และ password ถึงจะเข้าไปสู่หน้า เนื้อหาภายในได้นะครับ ลำดับที่2ส่วนนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันนะครับเพราะว่า จะเป็นตัวกำหนดเว็บไซต์ว่าเราจะใช้ ลักษณะของ เทมเพลตสำเร็จรูปที่ใช้ กับมือใหม่นะครับ ก็จะ การปรับแต่งก็จะค่อนข้างง่ายสำหรับเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราจะใช้ลักษณะของ My Template My Template ก็คือ Template ที่สามารถเข้าไปแก้ไขโครงสร้างภายในได้นะครับ ส่วน template 1-4 เนี่ย template 1 ก็คือลักษณะของ template สำเร็จรูป แต่ว่าตำแหน่งของเมนูเนี่ยเขาจะอยู่ด้านใต้ภาพ header นะครับ เป็นแนวนอน template ที่ 2 ก็คือ template ปัจจุบันก่อนที่เราจะ login เข้าสู่ระบบ Webmaster เมื่อสักครู่นะครับ ตำแหน่งของเมนูเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายแนวตั้งนะครับ template 3 เมนูจะอยู่ทางด้านขวา และ template 4 เมนูจะอยู่ตำแหน่งของ footer นะครับ ซึ่ง template 1-4 เนี่ยสังเกตว่าที่ผมกล่าวไปจะมีเมนูเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น ปัจจุบันสถานะจะคงไว้ที่ template 2 นะครับ ข้อ 3 4 จะเป็นการกำหนดสีหรือภาพพื้นเว็บไซต์นะครับ ลักษณะอย่างที่เราเห็นก็จะปัจจุบันจะเป็นพื้นสีขาว การเปลี่ยนสีก็คลิกที่ไอคอนด้านหลังช่องนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนภาพก็คลิกที่ไอคอนหลังช่องเช่นกัน ในข้อที่ 5 รูปแบบตัวอักษรทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นฟอนต์มาตรฐานที่ใช้อยู่ภายในบน Windows นะครับ ขนาดมาตรฐานก็จะเป็นไซส์ 13 ปัจจุบันที่เห็นอยู่ในเว็บไซต์ นอกนั้นก็จะเป็นการตั้งค่าสีตัวอักษรทั่วไปนะครับที่แสดงหน้าเว็บ หรือว่าสีของลิงก์เมื่อมีการเลื่อนเมาส์ผ่าน หรือมีการคลิกแล้วหรือ สีของลิงก์ทั่วไปนะครับ การเปลี่ยนสีก็คลิกที่ไอคอนด้านหลังช่องแต่ละช่องเช่นกันนะครับ เราสามารถกำหนดสีของ scroll bar ได้นะครับ อย่างที่เห็นปัจจุบันจะเป็นสีเหลืองโทนนี้นะครับ ก็ถ้าต้องการเปลี่ยนก็คลิกเข้าไปที่ไอคอนด้านหลัง จากนั้นก็กดเลือกตามที่ต้องการนะครับ ในข้อที่ 12 อันนี้จะเป็น password ในกรณีที่หน้าเนื้อหาของท่านนะครับ มีการ กำหนดให้ใช้งานได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ แต่ว่ารหัสผ่านในข้อที่ 12 เนี่ย ทุกคนที่ใช้จะใช้เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ สำหรับ password ในตำแหน่งนี้ ตัวอย่างก็อย่าง 9999 นะครับ 4 ตัว เวลาเข้าสู่หน้านั้นก็จะมีให้กรอก password ก็เติม ลงไปนะครับ ส่วนข้อที่ 13 เนี่ย จะใช้กับเว็บต้น ลักษณะของเว็บไซต์ต้นแบบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในข้อที่ 13 เนี่ย เราจะ ใช้กับเว็บที่เป็นระบบสมาชิกนะครับ ในกรณีที่ว่ามี เว็บลูกทีมหลายๆเว็บเนี่ย เราจะใช้ลักษณะโครงสร้างเดียวกัน ก็เพียงแค่ กำหนดชื่อโดเมนของเว็บต้นแบบ ลงไปนะครับ เว็บไซต์เครือข่ายก็จะ รูปแบบเดียวกัน กลายเป็นรูปแบบเดียวกัน ส่วนข้อที่ 14 เนี่ยใช้ในกรณีที่เกิดว่า สมาชิกมีพื้นที่เปล่าอยู่ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็เพียงแค่ใส่ชื่อ URL ของโฮสต์เปล่าที่นั่นลงไปนะครับ ก็จะได้ สามารถอัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ได้ มีการฝากไฟล์มีเดียต่างๆได้ ด้วยข้อจำกัดที่เว็บไซต์สำเร็จรูปทั่วไปเนี่ยจะจำกัดในส่วนของขนาดไฟล์นะครับ อย่างเว็บเราเนี่ยจะกำหนดไว้เพียงแค่ 2,000 KB นะครับ ข้อที่ 15 ตัว Doctype ตัวนี้ปกติแล้ว ก็ปล่อยว่างไว้นะครับ เพราะว่าระบบจะเขียนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อที่ 16 17 18 เรื่อง tag meta นะครับ จะใช้ในสำหรับ เว็บไซต์ที่ต้องการ ยืนยัน ตัวเว็บนะครับ อย่างของ Google ก็จะมี tag meta ให้มาใส่นะครับนำมาใส่ภายในช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ หรือว่า JavaScript ที่ต้องกำหนด ในตำแหน่ง head เท่านั้นนะครับ ก็จะมาวางในส่วนนี้ได้เหมือนกัน ส่วนข้อ 20 เป็นการปิดเปิดระบบแบนเนอร์จากส่วนกลางนะครับ สามารถกำหนดได้จากที่นี่ ส่วนข้อที่ 21 ภาษาโปรแกรมพัฒนาก็คือ ชุดภาษาที่อยู่ภายใน ระบบพัฒนาเว็บไซต์นี่นะครับ เราอาจจะคลิกผ่านธงตรงนี้ก็ได้ อย่างปัจจุบันเนี่ยตั้งเป็น auto เอาไว้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่ 22 ลักษณะการแสดงผล หรือว่าตัว encode นะครับ แนะนำว่าหากท่านจะใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งของ ลักษณะ ตัวอักษรที่ใช้แสดงบนตัวเว็บนะครับ ถ้าตั้งไว้ต้อง ตั้งไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่าเวลาท่านสร้างเนื้อหาในแต่ละหน้าก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะใช้เป็น encode ของชุดนั้นๆ อย่างถ้าเกิดว่าจะใช้เป็น UTF-8 เมื่อท่านล็อกอินเข้ามาสู่ระบบได้แล้วเนี่ย ก็ควรจะตั้งเป็น UTF-8 ไว้เลยนะครับ เวลาสร้างเนื้อหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถัดจากนั้น หน้านั้นก็อยู่ใน encode ของ UTF-8 เหมือนกัน ปกติที่เราว่างเอาไว้เนี่ย จะใช้เป็นลักษณะของ ขึ้นอยู่กับตัวเบราว์เซอร์นั้นๆต่างๆนะครับ เขาจะรันตั้ง auto เอาไว้ หากใครไม่ได้ไปซีเรียสอะไรก็ใช้ปล่อยว่างเอาไว้นะครับ พวกนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกข้อมูลครับ หากต้องการจะล้างค่าที่ทำไปแล้วเนี่ยก็เพียงคลิกที่ปุ่มตั้งค่าเริ่มต้นใหม่ สุดท้ายก็จะแนะนำสำหรับการตั้งค่าเว็บไซต์ทั่วไปส่วนนี้แล้วกันครับ ส่วนที่สำคัญจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นข้อที่ 2 กับข้อที่ 1 นะครับ ข้อ 2 เป็นตัวสลับโหมดระหว่างใช้ template สำเร็จรูปกับ My Template นะครับ ตรงนี้จะสำคัญเพราะว่าบางสมาชิกบางท่านเนี่ยเวลาไปแก้ไขใน My Template แล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนในข้อนี้เนี่ยหน้าเว็บมันก็จะไม่แสดงผลแบบ My Template นะครับ ส่วนข้อที่ 1 ก็จะมีสมาชิกเจอหลายหลายหลายท่านเหมือนกันไปปิดไปตั้งไว้เป็น no แต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในระบบ Webmaster เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะเห็นเป็นหน้าเว็บปกติ แต่ User ทั่วๆไปที่เข้ามาเนี่ย เขาจะเห็นเป็นลักษณะของรูปภาพ under construction ฉะนั้นควรจะตั้งเป็น yes เอาไว้นะครับ